ใส่บาตรนะจ๊ะ
อันนี้เด็กๆก็มาเคาะระฆังกันที่
อาม่าสามร้อยบาทเดินมาทางด้านนี้ เออเอาใส่ซองหลวงพ่อคนละสามร้อยนะ
วัดช่องแสมสารวิหารหลวงพ่อดำ
ทำบุญสามร้อยโกศลก็มีของดีให้เหมือนกันแหละ
นะครับ อ้าวเคาะไปดิทิศเคาะไป เคาะตามพิธานไปเนี่ย
เอาพระพรหมพระพรหมไปบูชาที่บ้านนะครับวันนี้แจกให้ไม่รู้ว่ามีกี่ผืนนะแต่เห็นแล้วอยากจะให้ทำบุญสามร้อยก็อยากให้ได้ของใหญ่ๆด้วย
เออเคาะเลยเคาะเลย เหรอ เอานี่ไง เนี่ยเคาะตามแม่ไปเนี่ย เออ
ไม่เป็นไรเนาะคนละกองทำเงินทำบุญตรงไหนก็ดีเบิร์ดนะดีหมดดีหมดดีหมดเดี๋ยวรอซองก่อนเด้อ
นั่นน่ะ ทิศเนี่ย ใช่ป่ะเคาะตามพิธานไปเนี่ย
อะไรมันสูง
เนี่ย อือหือ
ทางโน้นว่ายังไง
แล้วเราก็จะไปปิดทองกันใช่ป่ะ
จะเอาซองมาลูกเอากี่ซอง
อาทานเอาทองไปปิด
หนูหนูหนูจะเอาเอาคุณแผนอย่างเดียวใช่ไหมหรือว่าจะทำเหมือนเขานี่ เราพัก
อือฮึ ปิดทอง นะครับนี่
ใช่ไหม เออมัน เป็นเหล็กที่ลอกช่างต้นไม้ที่พังอันนั้นได้ด้วยใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่
เป็นอะไรที่ง่ายที่สุด ง่ายที่สุดในครอบครัวเลย
อืม
ชื่ออะไรนะนิตยา หลังทอง ใช่ไหม ไว้นะ
นี่คือหลวงพ่อดำ
สาธุพุทธังอาราธนาธัมมังอาราธนาสังฆังอาราธนา
ช่องแสมสาร ช่องแสมสาร
ข้าพเจ้าขออาราธนาลูก
เด็กก็จะพากันปิด ทอง หลวงพ่อดำ นะครับ ปิดทองหลวงพ่อดำกัน นี่หลวงพ่อดำนะครับ อืม นี่ก็ปิดหลวงพ่อดำกัน เนี่ยหลวงพ่อดำ สาธุบุญนะในการปิดทองนะก็ให้เงินทองไหลมาเทมา คิดสิ่งใดหวังสิ่งใดประสมประสบความสำเร็จ นะ โอเค